อ่า สวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่ในในรายการ Ocean Dark ที วี แล้วนี่มีแขกรับเชิญพิเศษจากรายการเติ้ลซาคุงนั่นก็คือคุณเติ้ลของเรา แล้วตอนนี้เราอยู่ใน
สวัสดีครับ
ในเกม MountYourFriends มา เรามาเริ่มกันเลย กดเลยครับ
เดี๋ยวอ่ะสตาร์ท เก็บ starting
กดนะครับ เติ้ลได้อัดเปล่า
อ่ะกดอัดเลย สวัสดีครับ ผมเติ้ลซาคุง ที่ในเกม MountYourFriends กับ Ocean Dark ที วี ขอเสียงหน่อย
ครับ สวัสดีครับ
อ่ะวันนี้ก็จะเป็นอะไรก็ไปดูเลย ใครเริ่มวะไอ้สัตว์ waiting for อ่ะ
ผมเองครับ ผมเริ่ม
จีเหี้ยอีกแล้ว
ตัวเดิมไม่เคยเปลี่ยนแปลงครับ
ตัวเหี้ย
เออสเพนยา เอ เอ แตะมาแกะ โอ้โห ไม่ต้องสอนนะ ผมเป็น อือ อือ อือ
เอ๊ะ
อือ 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 ตึง เดี๋ยวโชว์โหดให้ดูครับ โอ้กดผิดปุ่มครับ
ไอ้ไก่
กดผิดปุ่ม ผิดพลาดทางเทคนิค โอ้กดอีกแล้ว กดผิดอีกแล้ว
<laughs>
นี่เป็นไง ตบแม่ง
เห็นหน้าตัวเองเนี่ย
โอ้โห
<laughs>
โอ้โห
ไปแล้วฟุ้งฟิ้งเว้ย
เออ นี่ก็ต้องขอบอกก่อนนะนี่เป็นคลิปแรกของผม
ผมด้วย คืนดีสัตว์ ก็จึ๊บ A G S
กด A ครับ กด A อุ้ย
ยังเตะยังเตะยังเตะ
อืออือ
เฮ้ย ไม่ติดแล้วนะ A S W G
คือจบ
<laughs>
จบแบบง่ายมากอะ เออ กดผิดอีกแล้ว หลงสุดคือ A กับ S นั่นแหละ เอ้ย A กับ D หลง ปุ่มมันอยู่ข้างๆกันไง
เออ
เออ มันอยู่ซ้ายกับขวาสลับกันนั่นไง โอ้โห ผ่านแล้วครับ แนว อินดี้ hardcore นี่เล่นแบบรวดเร็วครับ
ชื่อเอ้ยเอ้ยจะไปแบบเอ้ยขาดับเบิลยูไปดิ
ตอนแรกกะจะอัดเคาน์เตอร์
เอ
แต่ดูจากสภาพ
เออคลิปหน้าไงคลิปหน้าเคาน์เตอร์ไปเลย
แต่ดูจากสภาพคอมไม่น่าจะไหว
<laughs>
รอได้การ์ดจอตัวใหม่ครับ อัดเต็มที่ อุ้ย อุ้ย กระโหลกน้อย
โยกเห็นนะบอกเบิร์ดทายก่อนสวัสดี สวัสดีสวัสดี ยูฮูยูฮู เดี๋ยวนะมาใส่ตัวบอลขอตบอี เล่นเฟสรอเล่นเฟสรอ
ถ้ามีคนเยอะกว่านี้นี่หนุกแน่ครับ
อือฮึ
เสียดายคุณท็อปไม่อยู่ เขาไปนอนแล้ว
อันนี้แล้วก็อัดกันน้ำมัน สี่ทุ่มครึ่งใช่ไหม
ห้าครึ่งแล้ว
สี่ทุ่มไปห้าทุ่ม
ห้าครึ่ง
เออห้าครึ่งเออห้าครึ่ง
ก็ ถามว่าทำไมไม่นอนกัน ปิดเทอมครับ นอนดึกได้
ขี้เกียจนอนนั่นแหละ
ทำไมมันต้องมีรูโบตรงกลางด้วย
ไม่เคยเดี๋ยวคนเป็นโรคอ่ะ
อ๋อ
นึง
ลงกระปุ่มอยู่ครับ
ฮึบ เอ เอส
เฟรมอยู่เท่าไหร่ฟาร์ม frame rate frame rate อยู่เท่าไหร่เติ้ล
อ่ะ
frame rate หกสิบเหรอ
หกสิบ ว้าว ตอนนี้ฉันจะบิน
ฉันจะบินบินไป
ชืบ
อย่าติดเล่นครับ อย่าติดเล่น
ยันขาท่าโยคะอยู่
ดูไข่มันดีครับ
มันดูอะไรเรา
หมุนติ้ว
<laughs>
เดียว นี่ไง
คลิปนี้เราจะไปกันได้นานแค่ไหนก็รอดู ว่าใครจะแพ้ ว่าใครจะอยู่และใครจะไป
อ๋อ ตอน ตอนที่อัดตอนแรกมันเฟลครับ ผมชนะฮะ ขาด
แต่พูดเรื่องจริงสิ
เนาะ
เออ
ใช่ครับ อืม กระโดดน้อยมาอีกแล้ว หน้าตาเหมือนคนติดยานะ อุ้ย อันนี้เติ้ลเขาจะมาโชว์โหด
ไม่ได้โชว์
จริงดิ เฮ้ยเฮ้ย โอ้โห ถ้าพลาดทีนี่จบเลยเนี่ย
เออเมื่อกี้โหลดแน่นอน
เราเติ้ลนอนกี่โมงอ่ะ
ตึกตึก
ดึกๆนี่กี่โมง
เอ้ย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 
เฮ้ ย
โอ้ย เสย เอ้ยนอน
ยี่สิบนาทีสุดท้ายจะทันหรือเปล่า
ทัน แน่นอน
นี่ครับผลของการติดเล่นนะ ผู้ชมไม่ควรเอาแบบอย่าง เกมนี้ก็ซื้อมานานแล้วครับเพิ่ง
เฮ้ยก่อแค่นั้นแหละ
คิดอยากมาแคส เออนั่งสมาธิ
จูดุม จูดุม
ทัน
จูดุมจูดุมจูดุม
เปลี่ยนครับเปลี่ยน โอ้โห พุ่งมาแค่เนี้ย ไป
ต่อไปจะเป็นตัวอะไรของกูวะเนี่ย
อุ้ยก็ผิดปุ่มครับ ตายแล้วกูครับ
ว่ากูว่าเราเองก็เป็นเหมือนกันน่ะเลย
แพ้แน่เลยครับตอนนี้ครับ
เว้ยแม่งเตะโต๊ะเลยกู
เร็ว ลุกขึ้นมาเถิดตื่นเถิดชาวไทย
ตัวชาวไทยอย่างมัวรับไรได้รู้เราไม่เป็น
หลับไหลลุ่มหลง เอ้ยกดผิดปุ่มอีกแล้ว
ใช้หน้าขาหน่อย
อ่ะ
ตบมือค่ะตบมือค่ะ
ทำให้ยากที่สุด โอ้โหครับ
ฮ่าฮ่า
อ่าสำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ